คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องมายาเสน่หา ซึ่งได้สองตัวแม่อย่างแอนซีเรียมและแมมแคทริยามาประชันบทบาทกันอย่างดุเดือดเลือดพล่าน แต่ภายใต้ความดุเดือดเลือดพล่านนั้นเบื้องหลังคือการ คำกันไม่หยุดไม่หย่อนเลยทีเดียว แอะ โทษนะคะ อันนี้ตกลงว่าเป็นละครดราม่าหรือว่าละครตลกโปกฮากันแน่คะเนี่ยเอ๊ะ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 
พอก่อนไหมภรรยา
คุณผู้ชมคะสำหรับฉากต่อไปที่จะถ่ายทำเป็นฉากที่วาวาจะต้องแบกเคนที่กำลังเมาขึ้นไปนอนบนเตียง ซึ่งก็ดูจะไม่ใช่ฉากที่ยากเย็นอะไร
นิดนึงไอ้ขี้
กัด
เราต้องค้าง พี่แกต้องนั่นแหละ นั่นแหละเราจับไว้แล้วก็ดัน
แอะ ไม่ใช่ฉากที่ยากเย็น แต่ดูเป็นฉากที่หนักหน่วงมากอะค่ะคุณผู้ชม กัด โอ้โห คุณผู้ชมคะ แม้ว่าตอนซ้อมจะดูลำบากมากสักแค่ไหน แต่ตอนถ่ายจริงนั้นซ้าย หนักยิ่งกว่า แอะ หมายถึงหัวเคนเนี่ยนะคะโดนหนักยิ่งกว่า โถเสียงดังฟังชัดขนาดนี้ รับน้ำแข็งประคบสักหน่อยไหมคะคุณเนาะอ๋อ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 
การกระทำของเธอทำฉันเจ็บเหลือเกิน